สวัสดีครับ วันนี้ Carnival TV ตอนที่ สี่ เรามี Converse รุ่นใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมก็คือ ช่วงนี้ จะมี Converse ที่เป็น ยู เอส Originator ออกมาใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็รุ่นใหม่ที่เราจะมาแนะนำวันนี้ก็เป็น ยู เอส Originator แน่นอนกล่องมาเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ย หลังจากที่เราโพสต์ใน Facebook ไปก็ มีคนสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นรุ่นชื่อว่ารุ่น Lucky Boy นะครับ หลายๆคนคงจะรู้จักแล้วว่า Lucky Boy เนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยยังเป็น Made in ยู เอส เอ อยู่เป็นรุ่น Vintage ก็ตัวนี้เป็นตัว Reproduct ที่เอากลับมาทำใหม่ ซึ่งปกติแล้ว Converse เนี่ยเวลา Reproduct รุ่นเก่าๆมาเนี่ยเขาจะไม่ Copy ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเหมือนเดิมเลย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนกับได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นรุ่น รุ่นเก่านะครับ ตัว Lucky Boy เองตั้งแต่สมัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ที่ออกมาเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างจากรุ่น All Star ธรรมดาตรงที่ว่าหัวตรงหัวมันจะหนักกว่าด้วยด้วยขอบยางที่เป็น เป็นหยักๆลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะ ทำให้ตัวหัวเนี่ยมันหนักกว่า แล้วก็มันจะมีด้ายข้างเย็บบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดเด่นเลยก็คือหนีไม่พ้นโลโก้ Lucky Boy ตรงนี้นะครับ บริเวณด้านข้าง สำหรับ Lucky Boy เองเนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปีรุ่นเก่าเนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ สมัยนั้นก็ ตั้งชื่อ Lucky Boy มาเหมือนกับว่าเป็น รุ่นสำหรับเด็กวัยรุ่น เด็กที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างได้รับความนิยมจนกระทั่งถึงวันนี้ก็ตัววินเทจเองก็ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจุดเด่นเลยที่อยากให้ดูเนี่ยก็คืออย่างที่บอกคือโลโก้ตรงนี้มันเหมือนกับว่าโดยทั่วไปจะไม่ใช่โลโก้ All Star ทั่วไปก็จะเป็นโลโก้ที่เขียนว่า Lucky Boy เลย แล้วก็ ที่เด่นสุดๆในตัวนี้เลยก็คือหนีไม่พ้นตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นป้ายส้นแบบวินเทจเลย ซึ่งอย่างที่รู้กันเนี่ยก็คือว่า ป้ายส้นแบบนี้ณปัจจุบันมันหาไม่ได้แล้ว แล้วก็ คนที่สะสม Converse เองเนี่ยเวลาได้ Converse รุ่นใหม่ๆที่มีป้ายส้นแบบวินเทจเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ตัว แพ็คนี้เองทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สามสีนะครับ ก็จะมีสีดำสีเขียวแล้วก็สีแดงนี่นะครับ ทั้งหมดสามสี นะครับ ก็ใครที่อยากได้ตัว Reproduct รุ่นแปลกๆที่ไม่ค่อยซ้ำใคร แล้วก็มีความเป็นวินเทจอยู่เนี่ยก็ อยากจะแนะนำตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจก็ โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หรือว่าเข้ามาใน Facebook ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอนเวิร์ส carnival นะครับ ก็วางจำหน่ายแล้วครับ เข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ